เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank 40 ดาวกับการเล่น skin ใหม่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
รันหรือว่าแฟนโคนันนะผมว่านะครับผม กำดีว่ะผมเล่นป่าว่ะแต่ผมเปลี่ยนเซตมาว่ะเพื่อนเปลี่ยนเซตมา spell เปลี่ยนเฉย
ศัตรูไปด้วยกัน
<laughs> นี่ท่ามันเท่อยู่นะ เพื่อนด่าไหมเนี่ย spell เปลี่ยนอีก บนกับเพื่อนก่อนครับผม กลายเป็นว่าผมเล่นป่าโดยที่ไม่มี spell ป่าว่ะเพื่อนๆ <laughs> เล่นเซตนี้นะครับ ดาบคริโอมิอาร์มบอกเลยว่าเตะหน้าแตกนะครับผม ผมคิดรู้สึกว่า garena ไม่น่าจะซื้อลิขสิทธิ์ของไอ้นี่มานะรันโมริมานะครับผม เพราะว่า มันไม่ได้ใช้ชื่อว่ารันนะ
ให้ที
แต่เอาจริงดูจากรูปเนี่ยก็คือน่าจะใช่นะครับ แต่คืออาจจะแบบไม่ได้เหมือนเป๊ะเพราะว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่น่าได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อนๆ โอเคท่าอะไรมันเท่อยู่นะเนี่ย เอาตรงๆฮะ ท่าเตะนี่มันเอาเรื่องนะครับผม เป็นการฟาร์มป่าแบบไม่มี spell buff แดงโดนแย่งมาแล้วด้วยว่ะ แย่เลยฮะ มาฟาร์มไปก่อนฮะ ช่วงแรกยังทำอะไรมากไม่ได้
พุ่มไม้ด้วย
คือเอาตรงผมรู้สึกว่าท่า 2ของเอมิลี่เนี่ยมันควรจะข้ามขือได้แล้วนะครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันข้ามขือได้ถ้าแบบว่ามี creep หรืออะไรให้แบบ เราเอ้ยเพื่อนเราเข้าว่ะ เปิด ulti แล้วก็ เตะยัดหน้าตายไปหนึ่งนะผมเอาดิ
ถูกโจมตี
ผมยังมี flick ว่ะ นี่คือข้อดีของ มันจับเราเตะหน้าแตกเตะแตก <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เผลอๆเอา flicker มาดีกว่าเอา spell punish มานะครับผม เพราะว่าเอาตรงเอมิลี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เล่น offlane แล้วก็เปิด ulti flicker เข้าเตะอัดหน้าไปนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยตอนแรกผมจะ ฟาร์มป่า เปลี่ยนเซตมานะ spell ป่าก็เลยหายไปด้วยนะครับ แต่คีแรงมากครับผม ขนาดไม่มีของอะไรคี1,400อ่ะเพื่อนๆคิดดูดิยังไม่มีดาบคีนะอันนี้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
โจมตี
เฮ้ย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  เฮ้ยเปิดโอ้โหเปิด ulti ตายไปแล้ว เอาไอ้นี่มาจับตรงนี้เตะยัดหน้าเตะคี1,000เตะยัดหน้าตายบีก็ เฮ้ยโคตรแรงเลยครับผม แรงจริงจังนะเนี่ยผมบอกเลย
โจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอมานเม็ดส้มว่ะเฮ้ย บอกว่าโจมตีเหรอเพื่อนเอาจริงเด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวผมไปล่อให้ ยังไงโอมานโอมานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอมานเข้าสวยแล้วปลากงอยากก็เตะ นี่ไงเอาเด
อย่าลองของนะ
นี่มันไม่น่าใช่รันโมลีนะมันน่าจะเป็นซูซูรันนะเนี่ย <laughs> เนี่ยถ้าสองมันไม่ข้ามขือนะถ้าแบบว่าไม่มี creep หรือว่าฮีโร่ให้เกี่ยวเนี่ย กด skill ข้ามขือแบบทำเลนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผม คือเอาตรงตอนนี้นี่ fighter มันมีตัวไหนบ้างวะที่ข้ามขือไม่ได้เนี่ย เพื่อเราตายหมดเลยว่ะเฮ้ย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 ผมมี ulti นะเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่พอไม่มี flicker เราก็แอบเล่นยากนะครับ
รวมตัว
เพื่อนเราจะยัดอย่างเดียวเลยว่ะโอมาน
รวมตัว
ด้านบนดีกว่าเพื่อน วิ่งเร็วครับผม ใส่คีย์วิ่งเร็วแล้วผมมี flicker แล้วจังหวะนี้ ผม flick ยัดหน้าแตกไปหนึ่งดาบคีมาแล้วปาไม่โดนว่ะ เฮ้ยป้อมตีว่ะที่เป่งแล้วตายว่ะเพื่อน ต้องสู้ว่ะต้องสู้ครับผมเอาดีคี1,700 1,300 1,000เกือบสู้ได้ โอ้โหถ้าเมื่อกี้ผม skill หนึ่งโดนผมว่ากับไม่โดนป้อมตีแม่งผมว่าผมไหวว่ะ นี่ไงไม่ยอมกันเลนเป็นไงล่ะ โดนคาเฟ่อันนี้ โอมานี่มันพูดอย่าลองของเยอะเกินนะรำคาญนะครับ ตรงกลางมาอีกแล้ว ฝั่งตรงข้ามนี่ก็บ้าบูเหมือนกันนะเอาตรงๆครับเฮ้ย ลูกตาขึ้นแล้วนี่ เตะยัดหน้าพัน ขี้ 2,000 โอเลนติโน่เข้าแล้วโอ้ผมเหยียบแถบเฉย โอเลนติโน่เราโคตรตึงนะฮะ เอาเอนโซมันอยากจะยัดมาก เปิด ulti แล้วเอาอีกตัวนี้ดีกว่าครับหลงฝูง เตะตายครับผม โคตรแรง โอเคมาเป็นการฟาร์มป่าที่ ไม่มี punish นี่ผมว่าเผลอๆมันก็ work นะเอมิลี่เนี่ย เพราะว่าเอาตรงเอมิลี่เนี่ยมันเป็นตัวที่ ถ้าไม่มี flicker มันก็แอบล้วงยากมากนะครับ โอ้ผมซิงว่ะถ้าสองมันกดแบบ ข้ามขืออะไรไม่ได้เนี่ยคือบางทีเราอยากแอบแบบแอบในหญ้าเนียนๆมันก็ต้องเดินอ้อมนะ
สวย
โอเคมาครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มเร็วๆ ที่ 2,400 โคตรแรงครับ เพื่อนเราจะเอาอีกแล้วด้านบน บวกกันเก่งเหลือเกินมาแล้วเพื่อน โอมาเม็ดส้มโคตรเอา มาเล่นป้อมบนดีกว่ามาเพื่อน คือตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องรอให้โอมานเข้านะอ้าว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห โอมานมีสไลด์ไหมอะ ผมเดินติดขือเอาไอ้นี่ยังไง เปิดอันตีคูแล้วยัดหน้าไปดิ อย่าหนีอย่าให้มันหนีเพื่อน เตะยัดหน้าครับผม แตกครับเอาเลยนี่ยังไง ผมว่าน่าจะไล่ไม่ได้แล้วว่ะเคนเนี่ย มันน่าจะหายตัวหายไปแล้วฮะ
I don't know much.
ผมเดินคาเฟ่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันโดนเคนล้วงครับ มาเพื่อน
You can't outrun me.
มันจะเอาอ่ะเอนโซตัวนี้มันจะเอาเคนอยู่ด้านล่าง เอาหรือเปล่าอีก6 วิผมมีอันตีนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันไม่เอาอ่ะเฮ้ย ไม่มีอันติเราก็อย่าซ่านะ โอ้โหโอมานเอาจริงจังครับ เคนลูกตาพริบแล้วด้วย ยังไงจังหวะนี้แหละผมเข้าแล้วซาต้าบินเข้าไปแล้วเหรอ ผมตามดิ แล้วป้อมตีผม <laughs> โอ้โหแล้วซาต้าตอนบินแม่งป้อมก็ตีผมดิ <laughs> ผมแม่งหิวจัดๆเนี่ยผม <laughs> โอ้โหสวยจัดคาเฟ่ฟิกสวยมาก น่าจะไม่แตกนะมันจะเกิดแล้วนะ2ตัว ได้ป้อมกลาง ผมว่าเดี๋ยวผมต้อง เริ่มหิวน้อยลงนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอมานเข้าอีกแล้วผมมีฟิกผมมีฟิก ผมมีฟิกแล้วยัดหน้าไปหนึ่งทีเตะหน้าแตกไปหนึ่งเอาดิ โอ้ซีซีเยอะอะไรนักหนาเนี่ยคีสามารถ <laughs> เล่นเอมิลี่ไม่ต้องแบบนี้นะเพื่อนๆ คือเข้าก็ต้องเข้าที่สุดนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเอาจริงอย่างน้อย buff ulti ให้เอมิลี่มันกันซีซีกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ เล่นยากมากเลยข้ามขือไม่ได้ ไม่พิ้วเลยฮะ ถ้าเอมิลี่ข้ามขือได้เนี่ยเผลอๆ ติด meta แบบ ขึ้น tier มานิดนึงเลยนะ โอ้โหโอมานทำไมนายหิวแล้วเพื่อนเจ้าบ้าเอ้ย <laughs> คาเฟ่กันกลางอยู่คนเดียว ได้3ทางแต่บอกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็ยังเล่นโยนๆไม่ได้นะผมบอกเลย ซาต้าโดนยังไงเพื่อนต้องปล่อยว่ะเพื่อน ต้องรอลูกพี่โอมามาครับ
Off to the ceremony.
ยังไง
โจมตี
จังหวะนี้ยังไงครับ ซาต้ามันบินแล้วครับผม
Don't even think about running.
ไม่ได้อะไม่มีซีซีเลย
You can't outrun my cannon.
อีกนิดนึงผมจะมีดาบแดงแล้วนะครับผมไม่อีกนิดอะกำลังจะขึ้นอยู่นะครับ ก็คือถ้าได้ดาบแดงเนี่ยผมบอกเลยว่าผม
Don't even think about running.
flicker เตะใครเนี่ยผมบอกเลยว่าหน้าโยกทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น fighter เตะยับหมดนะครับถ้ามีดาบแดงเนี่ย เผลอๆเตะอเลสเตอร์นี่คือ ทีเดียวตายเลยนะ อีกประมาณ100โกนิดๆโอ้โหเอ็งโดนเกี่ยวตอน dark จะเกิด แล้วลูกพี่โอมานเอาจริงเอาสุดผมมี flick แล้ว flick เตะยัดหน้าเอาดิ เอาไปสุดเอาตายหมด <laughs> ดาบแดงเพิ่งมา โอ้คี 3,400โคตรแรงครับ ไม่น่ากันได้นะครับเอนโซจบแล้วเพื่อน เรียบร้อยครับผม ก็เกมนี้นี่พูดตรงๆเลยฮะ โชคดีมากที่อยู่ๆเปลี่ยน เซตของจากป่าเป็น flicker มานะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะล้วงยากนะครับผม สกอร์ 8.7 41 ดาวครับ เล่นป่า 40 ดาวโดยที่ไม่มี spell ป่าก็ได้อยู่นะเอมิลี่ <laughs> เอมิลี่ก็ทำ damage ไม่ได้เยอะเลยนะเพราะว่ามันเตะมันก็ได้ kill แล้วมันก็เตะตายนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันได้เตะนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะหลังจาก buff มา patch ก่อนหน้าท่า2เตะแรงมากนะครับผมแล้วก็ ผมว่ามันยังต้อง buff skill ให้มันข้ามขือได้ หรือไม่ก็แบบ ulti ให้มันกันซีซีกว่านี้หน่อยก็จะดีมากนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ